สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 29 เดือนกันยายน 2563 ณ ที่บ้านผาหมอน เราได้ทำกิจกรรมในเรื่องของการ เลี้ยงเจ้าที่ เป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาครับ วันนี้ชาวบ้านก็ได้มารวมตัวกันแล้วก็มาช่วยกัน ทำที่นี่ กิจกรรมนี้จะเกิดขึ้นทุกๆ 3 ปีนะครับ ในการที่ บวงสรวงและก็เป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลา จากตรงนี้ขึ้นไปจนถึง เขตสิ้นสุดนะอนุรักษ์เนี่ยเป็น4ระยะ4 กิโลเมตรนะครับ ก็วันนี้ทุกคนก็มารวมตัวแล้วก็มาทำพิธีกรรมนี้ เป็นการอนุรักษ์ในเชิงวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของวิถีชีวิตชนเผ่ากะเหรี่ยงปกาเกอะญออย่างเรานะครับ ก็นอกเหนือจากเราอยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแล้วเนี่ย เราเองก็ยังใช้กฎของวัฒนธรรมเข้ามาเกี่ยวความเชื่อเข้ามาเกี่ยวนะครับ ปลาตะไคร้น้ำมันนี่เป็นนี่แหละ
คุยนี่
คุยนี่เนาะ
คุยนี่เนาะ
อ๋อคุยนี่นี่เสื้อบอลนี่เสื้อบอลเนาะ เดี๋ยวบาเราแล้วเริ่มมา
มาแต่พอทีเราที่เราที่ได้แต่พอมาดีแต่พอตอนจะพูดได้แล้ว พูดที่
พอแหลกเราเลยปากกันโยเสีย
เสียกันเราพูดเสียแล้วว่า เราสีว่าก็ว่าสูเราว่าเราสีสูเราสี
มาเราแต่ที่แต่เนี่ยคอมเมดี้หรอก
อนุรักษ์เนี่ยพูดเลย ก็ใช้ตอนเลยก็ใช้ตอนนี้บาเลย ไม่พูดเลยเพื่อ ใช้เราได้เลย
เดี๋ยวเราเรียกคิวหรอ
เออ
อย่าพูดคิว
อย่าพูดไม่ที่โอ
เราจะพูดไปคิวก็ไม่ได้พัก
อ๋อก็ไม่เริ่ม
มาที่เราวะ
อืม
ที่รู้อันนี้ จะตอนนี้เป็นอยากพูด อยากพูดตัวที่เราซีได้เนี่ย
ไพ่พูไพ่นิดเมื่อกว่าเราเสียไป
ครับ
วันนี้จะมาถามพ่อว่าทำไมเราต้องทำการอนุรักษ์ทั้งที่ว่าป่าก็มีอยู่แล้วทำไมต้องอนุรักษ์ป่า
คือการอนุรักษ์นี้เผื่อ ลูกหลาน อนาคตถ้าสมมติว่าไม่มีใครอนุรักษ์เนี่ยส่วนใหญ่ของเรา เวลาทำมาหากินเนี่ยเวลากินหมดเลยถ้ามีการอนุรักษ์นี่เผื่อจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทีหลังต่อไปนะครับ
มันก็เหมือนคำว่าอนุรักษ์เนี่ยมันเป็นการปลุกจิตสำนึกด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมอันนี้แน่นอนนะครับถ้าคนใดคนหนึ่งไม่มีจิตสำนึกเกี่ยวกับการอนุรักษ์นี้แน่นอนเป็นไปไม่ได้นะครับ
ครับ เพราะฉะนั้น พ่อมองว่าถ้าน้ำยังอยู่นี่ปลายังอยู่
ครับแน่นอนนะครับเพราะน้ำกับปลามันก็ต้องเป็นคู่กันอยู่เสมอนะครับถ้าสมมติว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งขาดไปนี่เหมือนกันอะไรแน่นอนก็ไม่สมบูรณ์นะครับ
ครับ แสดงว่าคนเนี่ยเป็นคนใช้คนปลายๆเลยนะฮะ
ครับคนใช้พอดีจะมีคำหนึ่งที่ พ่อได้ยินนะ
ครับ
ธรรมชาตินี้ถึงแม้คงไม่อยู่ในธรรมชาติอยู่ได้แต่ถ้าสมมติว่า
ครับ
ไม่มีธรรมชาติแล้วเนี่ยคนก็อยู่ไม่ได้นะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ
อ๋อ สำคัญมากๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราวิถีกะเหรี่ยงปากะยอก็ต้องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไว้
ครับ
ใช้แล้วก็อนุรักษ์ใช่ไหม
ครับความจริงในการอนุรักษ์นี่มีมันตั้งแต่นานแล้วนะครับ
อืม
แต่ว่าเราก็ไม่เรียกว่าอนุรักษ์ส่วนใหญ่จะเรียกว่าไอ้รักษาธรรมชาติโดยความเชื่อมากกว่า
อืม อืม
แต่เข้าสิ่งที่เดี๋ยวนี้เรียกว่าอนุรักษ์นี่คือเข้าหลักวิชาการและก็ไอ้
อ๋อ
วิชาการในทั่วโลกมองว่าต่อไปเราใช้เยอะแล้วต้องอนุรักษ์บ้าง
ครับผม
ครับ
มันเป็นความรู้ใหม่เนาะที่เข้ามาจัดการแต่ถ้าโบราณเนี่ยวิถีชีวิตอ่ะมันอนุรักษ์อยู่แล้วอนุรักษ์แบบใช้สอยเนาะ
ครับ ครับ อนุรักษ์แบบใช้สอยและอนุรักษ์แบบให้ทนลูกหลังด้วยนะครับ
ครับครับ
คือยกตัวอย่าง เราจะไปหาปลาวันนี้จะได้สัก หนึ่งมื้อแล้วก็ดีใจแล้วภูมิใจแล้วเดี๋ยวนี้ยิ่งได้ก็ยิ่งเอายิ่งได้ไม่พอสักทีก็ได้จะ
ครับ ครับ
ได้เยอะๆแล้วก็เมื่อก่อนนี้เพื่อกินแต่เดี๋ยวนี้เพื่อการ
ได้เยอะๆค้าขาย
ค้าขายนะครับอันนี้อันตรายนะครับ
ก็เป็นอย่างที่มีเป็นโจทย์ที่ท้าทายในการอยู่ของคนบนโลกในอนาคตเนาะครับ
ครับ ครับครับ ครับ
ครับขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับพ่อ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
เล ฮาเล เต นา เต นา ปลีเลปลีเลโตบอเตนาปลีเลโต
พันธุ์ปลาแห่งนี้นะครับ เพื่อได้เป็นมรดกของลูกหลานในอนาคตต่อไปนะครับ
ถ้าน้ำยังอยู่ปลาก็ยังอยู่ ถ้าป่ายังอยู่คนปากยอก็ยังอยู่นะครับพ่อบอกไว้ครับ